Container Showcase รีวิวตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 20 ฟุต ดัดแปลงเป็นบ้านสำนักงานแบบมีห้องน้ำภายใน พร้อมพ่นโฟมโพลียูริเทนโฟมเกรดสูงสุดในประเทศไทยสำหรับตู้คอนเทนเนอร์ สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ขนาด 20 ฟุตแล้วดัดแปลงครับ ซึ่งรายละเอียดของตัวตู้ใบนี้จะมีการพ่นโฟมบุฉนวนและมีห้องน้ำภายใน รายละเอียดของตัวตู้ 20 ฟุตกันก่อนครับ ตัวตู้ 20 ฟุตมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 2.44 เมตร ยาว 6.06 เมตร สูง 2.60 เมตร โครงสร้างทั้งหมดเป็นตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ เกรดส่งออกแล้วนำมาขัดสนิมและพ่นสีรองพื้น และพ่นสีจริงอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพเป็น TOA กริปตันสีขาวครับ ด้านหน้าของตัวตู้ซึ่งเป็นด้าน 6.06 เมตร จะมีประตูบานเปิดขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตร ให้ 1 ชุด จะเป็นลอนของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ และนำมาตัดแต่งใส่ลูกบิดของเยลและมีหูช้างให้ หน้าต่างครับด้านหน้าเป็นบานเลื่อนสลับขนาด1เมตร10คูณ1เมตร20 ของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวด พร้อมกันศาสตร์ตัวบางใบ ให้เรียบร้อยแล้ว นี่คือด้าน 6.06 เมตร มาดูด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับ ซึ่งเป็นด้าน 2.44 เมตร จะเป็นฝั่งประตูของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ ก็ยังสามารถเปิดปิดได้ตามปกติมีแผ่นเพจให้ แล้วก็สามารถล็อกได้ทุกอย่างนะครับตัวนี้ ด้านหลังครับ อย่างที่ผมแจ้งไปตู้ใบนี้มีห้องน้ำแล้วก็มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ขนาด 18,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 ด้านหลังก็จะเป็นด้านทึบ 6.06 เมตรของตัวตู้ ตรงนี้มีพัดลมดูดอากาศขนาด 8 นิ้วฮาตาริให้ 1 ชุด power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสาย ground และแท่ง ground นี่คือสาย ground ครับและแท่ง ground ระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกจะมีอยู่ด้านหลังตัวตู้ให้เรียบร้อยก็สามารถจำน้ำเข้าตรงนี้แล้วก็ระบบภายในใช้งานได้ทันทีเหมือนระบบไฟฟ้าครับพัดลมดูดอากาศขนาด 6 นิ้วของฮาตาริสำหรับส่วนของห้องน้ำนี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 20 ฟุตตกแต่งใบนี้ครับ มาดูกันต่อครับสำหรับรายละเอียดภายในครับ ผมขออนุญาตปิดประตูนะครับ เพื่อการเสียงภายนอกเข้ามาเนื่องจากว่าตู้ใบนี้บุฉนวนกันความร้อน PU โฟมเรียบร้อยแล้ว มาดูรายละเอียดภายในครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นเรียบๆเนี่ยภายในนะครับเขาจะมีการพ่นโฟม PU ก็คือโฟมเหลืองกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ สามารถย้อนไปดูคลิปที่ผ่านมาได้ ตัวโฟมตัวนี้จะมีความหนาอยู่ที่ 1 นิ้ว เวลาพ่นไปเขาจะพ่นทั้งตัวผนังและหลังคาภายในของตัวตู้ทั้งหมด แล้วก็จะถักโครงสร้างเหล็ก แล้วก็ปิดทับด้วยสมาร์ทบอร์ด แล้วก็ทำสีเคลือบเงาของ TOA 4 Season ภายในอีกหนึ่งครั้งครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นสีขาว นี่คือโครงสร้างภายในทั้งหมด ปกติลอนตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆเนี่ยจะเป็นลอนๆนะฮะ ถ้าไม่ได้พ่นโฟมก็จะเป็นลอนๆ แต่พอพ่นโฟมแล้วเนี่ย อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือผิวจะเรียบนะครับ เป็นสมาร์ทบอร์ดขนาด 6 มิลปิดทับอีกหนึ่งครั้งทั้ง ผนังและหลังคาด้านบน นี่คือฝาประตูของตู้คอนเทนเนอร์เดิม ยังสามารถเปิดปิดและล็อกได้ตามปกติ เปิดออกไปสามารถโหลดสินค้าชิ้นใหญ่ๆเข้ามาในตัวตู้ได้ มาดูที่หน้าต่างครับ หน้าต่างอย่างที่ผมแจ้งไปบานเลื่อนสลับของ Hoffen ขนาด1เมตร20คูณ1เมตร อันนี้มีให้ 2 ชุด ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับมุมได้ตามความต้องการการใช้งานครับ รายละเอียดทางเข้าสวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้รีโมทเครื่องปรับอากาศ แล้วก็ปลั๊กคู่กาวเป็นของฮาโก้มีให้ตรงนี้ 1 ชุด แล้วก็ด้านไกลอีก 1 ชุด อันนี้ลูกค้าเพิ่ม sink ให้ด้วยนะครับตรงนี้ นี่คือปลั๊กคู่กาวฮาโก้ สวิตช์ปิดเปิดครับ จะควบคุมหลอดไฟ LED ของ Philips และพัดลมดูดอากาศ ครับ และนี่คือการติดตั้งตำแหน่งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ 18,000 BTU พัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้ว ตู้ควบคุมซึ่งถูกต่อจาก power plug แบบกันน้ำตัวผู้ตัวเมียภายนอก เข้ามาที่ตู้ควบคุมของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit ตัวพื้นครับพื้นเป็น พื้นของตู้เดิมๆ แล้วก็ปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ด และก็ปูทับอีกครั้งด้วยกระเบื้องยางลายไม้ พร้อมคิ้วบัวให้รอบตู้หมดแล้วครับ มาดูใน ส่วนห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็จะมีการถักโครงสร้างเหล็กก็ปิดทับด้วยสมาร์ทบอร์ดนะครับ ห้องน้ำกว้างขนาด1เมตร50คูณ1เมตร50มีประตู UPVC ให้กันเชื้อรา ลูกบิดเยล แล้วก็เนี่ยครับในห้องน้ำสวิตช์ทางเข้าจะเป็นการควบคุมทั้งหลอดไฟและพัดลมดูดอากาศ หลอดไฟเหมือนกันนะครับ จะเป็น LED ของ Philips พัดลมดูดอากาศเป็นของฮาตาริ ภายในห้องน้ำครับ ก็จะมีเขาเรียกธรณีทางเข้าประตู UPVC กระเบื้องแกรนิโต้30คูณ30 ปูสูงขึ้น 3 แถว แล้วก็ floor drain ระบบระบายน้ำมีให้ 2 ชุด อ่างล้างหน้าคอตโต้ก๊อก กระจกเงาพร้อมเคาน์เตอร์ แล้วก็ไล่มาที่สุขภัณฑ์ของคอตโต้ ฝักบัว อาบน้ำนะครับ อันนี้ก็มีให้ครบหมดแล้ว นี่ครับนี่ก็เดี๋ยวมีการติดตั้งตัวที่ใส่สบู่ทิชชู่อีกทีนะครับ เพราะว่า ลูกค้าจะกำหนดจุดที่หน้างานอีกที นี่คือรายละเอียดของภายในห้องน้ำ ขนาด1เมตร50คูณ1เมตร50 นี่คือรายละเอียดภายในตู้ทั้งหมดตู้นะครับมีฉนวนทั้งผนังและหลังคาอย่างที่ผมแจ้งไปดังนั้นเนี่ยเวลาเปิดเนี่ย แอร์เขาจะกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟแล้วก็เก็บความเย็นอยู่ทำให้ประหยัด ค่าใช้จ่ายในเรื่องของเครื่องปรับอากาศครับ นี่คือรายละเอียดของตัวตู้ทั้งหมด ขนาด 20 ฟุตใบนี้ที่เตรียมจัดส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านหากท่านลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 20 ฟุตแบบบุฉนวน PU Foam และมีห้องน้ำภายในสวัสดีครับขอบคุณครับ